รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงเปิดครัวหมึกแดงสนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราโอลิน น้ำพริกเผาตราอร่อยดี น้ำปลาตราทิพรส
สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยกินแฮมเบอร์เกอร์ไหม คงเคยนะ แต่ว่าวันนี้ ท่านผู้ชมที่ไม่รับประทานเนื้อเนี่ยจะกินแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ได้ แล้วแฮมเบอร์เกอร์อันนี้มันเล็ก เขาเรียกว่า slider ที่เมืองนอกทำไมเรียกว่า slider เพราะมันมันสไลด์เข้าไปในปากแล้วก็กินสองคำก็หมดเนี่ยฮะอันมันก็เลยเล็กๆอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะ สิ่งแรกที่ผมจะทำก็ขอใส่ถุงมือยางก่อน นะฮะอืมหลังจากนั้น ท่านผู้ชมเอา ตัว เบอร์เกอร์เนี่ยนะครับไปปิ้งทาเนยก่อน แล้วก็ไปปิ้งในกระทะเนี่ย ไฟไม่ต้องแรงนะเดี๋ยวไหม้ แต่ว่าทาเนย แล้วไปปิ้งอย่างนี้ นะทำให้หมดเลย นะ หนึ่ง สอง สาม อืม เอาสักสี่อันก็พอนะ อีกสองอันผม ไว้กินที่หลัง ตอนกลางวันเป็นอาหารกลางวันนะฮะนะ เอาละท่านผู้ชมเห็นไหม ผมไม่ให้มันร้อนไปกว่านี้นะครับอ้าว หลังจากนั้นไส้แฮมเบอร์เกอร์คืออะไร ประเทศไทยเราคนรวยนะ เราก็เอา เบคอน นะครับ มาบดนะครับใส่เข้าไปเยอะๆนะ แล้วเราก็เอากุ้ง มาบด ใส่เข้าไปเท่าเท่ากัน เนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ เบคอนกับกุ้ง ก็เหมือนกับทำทอดมันกุ้งอ่ะท่านผู้ชมคล้ายๆกันเลย แล้วเอาไปขยำนะ นะขยำให้มัน เข้ากัน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องเย็นนะครับไม่งั้นมันจะไม่ มันจะไม่เอ่อเกาะเป็นตัวเกาะเป็นก้อนแล้วเราก็เอา ใบไทม์สดเนี่ยนะครับใส่เข้าไปในนี้ แล้วถ้าท่านผู้ชมต้องการ ก็ได้นะ ใส่เกลือกับพริกไทยสักนิดหนึ่งนะครับ เอาเกลือนะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะ แล้วพริกไทยเนี่ย เอาพริกไทยมาบด ใส่ไปในนี้โอ้โหมันจะหอม นะครับเอาละ นะ ถ้าเสร็จแล้วก็ นี่ เนี่ย แค่นี้ล่ะ เร่งไฟนิดนึงนะเพราะว่ามันจะสุกเร็วมากเลยท่านผู้ชมเอาน้ำมันใส่เข้าไปในกระทะ จะใส่เนยหนึ่งนิดหนึ่งก็ได้มันได้เท่แล้วมันได้หอมผมก็เลยเอาเนยโยนเข้าไปในนี้อ่ะ เล่นกับใครไม่เล่นนะนี่ รอก่อนนะครับแล้วท่านผู้ชมก็ปั้นให้มันเป็นก้อน ผมอะโดยมากจะปั้นเป็นก้อนใหญ่เกินไป นะอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ทำชุยๆก็ได้นะ แต่เขาปั้นมาให้ผมแล้วเนี่ยเป็นก้อนนี่นะ แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมเอาลงไปวางในกระทะแล้วกดมันลงนี่น้ำลายไหลเลยอะนะ ขอประทานโทษนะครับ เขาจัดไว้ให้ผมเรียบร้อยแล้วล่ะ ผมก็เลยจะเอาลงทอดให้ท่านผู้ชมดู กด กดหน่อยหนึ่งนะ กดหน่อยหนึ่งรีไฟครับอย่าให้ใช้ไฟแรงมากนัก เดี๋ยว กุ้งเอาสิได้สิเดี๋ยวกุ้งมันจะสุกเกินไป แล้วก็ไม่กรอบนะ นะนี่ ฮะ เอาล่ะแค่นี้พอนะดูสิของผมอะไม่ใช่อะ เราชอบกินมากๆของผมมันเลยใหญ่ อืมนะ เสร็จละ ผมเอานี่ออก เอาละครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยสีเหลืองน่ากินไหม สีเหลืองน่ากินไหมอ่าผมจะเร่งไฟนิดนึงนะครับ นะครับให้มันเหลืองจริงๆเลยนะ แล้วมันจะร้อนด้วย เอาน้ำพริกเผามานะครับ เอามายองเนสมานี่มายองเนสนะครับ มะเขือเทศเอามาหั่นเป็นแว่น บางๆอย่าให้มันหนานัก ต้องบางๆมันถึงจะสวยนะครับอ้าว